ครับวันนี้มีข่าวดีสำหรับคีย์บอร์ด Medeli AKX10S นะครับ วันนี้นะครับ ทางบริษัทได้ทำการ อัปเดตโปรแกรมที่ใช้แปลงจังหวะ จาก Yamaha มาใส่ Medeli แล้วนะครับ ก็ แต่ก่อนนะครับเราต้องทำทีละจังหวะเนาะ เดี๋ยวนี้เราทำได้แล้วทีละหลาย ๆ จังหวะนะครับ ทีละพูดง่ายๆก็คือทั้งโฟลเดอร์ได้เลยครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็ให้เข้ามาที่โปรแกรมแล้วก็เข้าที่สไตล์นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ ไปกลับนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ หรือว่า ไฟล์จังหวะ ที่เราต้องการจะหามาแปลงนะครับ สมมุติถ้าผมจะแปลงโฟลเดอร์นี้กันตึมนี้นะครับ ก็กด select folder นะครับ ส่วนขาออกหมายถึงว่าแปลงเสร็จแล้วคุณจะเอาไปเก็บไว้ไหน เอาไว้โฟลเดอร์เดิมไหมถ้าเอาไว้โฟลเดอร์เดิมก็ ติ๊กที่เดิมครับ แล้วก็ select folder ครับ กดแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ output input นะครับ ให้กด convert นะครับ พอกด convert แล้วรอมันเสร็จนะครับ พอมันเสร็จแล้ว เราก็ทำการนำแฟลชไดรฟ์ถอดออกนะครับ จากคอมพิวเตอร์มาเสียบที่ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บ จังหวะแปลงจาก Yamaha แปลงทั้งหมดทีละหลาย ๆ จังหวะนะครับ โฟลเดอร์เมื่อกี้โฟลเดอร์กันตึมใช่ไหมครับ นี่นะครับ กันตึมเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับนี่ครับ ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ นี่ครับ ส่วนเราก็มาแต่งเอานะครับ